แต่เดี๋ยวตอนนี้ดูของก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดหูฟังคอนเมาส์ ปิดตาครับปิดตา
ไม่เห็นอะไรเลย
หนึ่งสองสามชิง โอเคครับก็สวัสดีมากๆนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Project Label นะครับผม แล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมไอซ์เช่นเคยนะครับก็เปิดคลิปกันบนรถอีกแล้วอ่ะก็วันนี้นะครับผมซึ่งมีหลายๆคอมเมนต์มีหลายๆคนนะครับเรียกร้องมาว่าเอออยากเห็นหน้าน้องอีฟอยากเห็นหน้าน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาน้องสาวของผมนั่นเองนะครับก็จะเป็นคลิปเปิดตัวน้องไปเลยอีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่ทุกคนจากช่องน้องอีฟนะครับที่รู้กันว่าเออน้องผมก็ ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเกมใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะไปซื้อคอมแล้วก็เอาไปเซอร์ไพรส์น้องอีฟกันนะครับผมก็เดี๋ยวมาดู react น้องกันว่าน้องจะรู้สึกยังไงบ้างเออจะตื่นเต้นไหมดีใจไหมอะไรเงี้ย ก่อนอื่นเลยผมเองก็ต้องขอเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวไปซื้อคอมที่ฟิวเจอร์ไปประกอบแล้วเหมือนแบบผมรู้มาว่าก็น้องอ่ะจะชอบอะไรที่เป็นสีสันสีชมพูสีม่วงอะไรเงี้ยพวกสีพาสเทลอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมว่าจะไปจัดสีชมพูให้น้องทั้งเซตเลยถ้าหาได้นะเออก็จะหาสีชมพูเท่าที่หาได้นี่แหละ ไปว้าไปที่ฟิลเลยขอเดินทางก่อนนะครับทุกคน ไปครับ อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงฟิวเจอร์พาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าคนเยอะมากเลยผมอาจจะถ่ายให้ดูได้ไม่เยอะนะนี่ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านคอมกันนะครับตอนนี้ก็ต้องถ่ายแบบ ชิดๆหน่อยไม่อยากให้ติดหน้าคนอื่นโอเคก็เดี๋ยวตัดไปที่ร้านคอมเลยแล้วกัน ข้ามไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่หน้าร้านคอมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านที่ผมจะเลือกใช้บริการก็จะเป็นร้าน My เจ บี นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่า เราจะ จัดสเปคยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยว ขอคุยกับพี่เขาก่อน นี่แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูเคสที่จะเอานะครับผมว่าผมจะเอาเคสอันไหนให้น้อง เดี๋ยวผมก็ไม่อยากเสียงดังมากนะเดี๋ยวรบกวนคนอื่น เมื่อวานผมเข้ามาดูอยู่มันมีเคสสีชมพูอยู่อ่ะนี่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 ตัวนี้ครับ ของ เอ ที เค เคส Deep Cool น่าจะได้นะ แบบไม่ใหญ่มากอันกำลังดีเลย โอเคก็เดี๋ยวขอไปคุยกับพี่เขาก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงดีกับสเปคคอม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ไปข้ามไป นี่ครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ สั่งประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดูว่าทั้งหมดเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวตอนนี้ดูของก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ แล้วก็เมาส์ คือเมาส์เนี่ย ไม่มีสีชมพูเลย ก็เลยแบบ เอาเป็นสีฟ้ามาให้แล้วกัน เป็น Logitech จี สองศูนย์สาม นะครับแผ่นรองเมาส์ก็เป็นของ Logitech เหมือนกัน แล้วก็ หูฟังสีชมพู คีย์บอร์ดสีชมพูนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว spoil ให้ดูคร่าวๆนะครับ ไอ ห้า ไอ ห้า เป็น หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นี่ครับ สเปคก็จะประมาณนี้ครับ เป็น Core ไอ ห้า หนึ่งสองหกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับ แล้วก็แรม สิบหก การ์ดจอ สองศูนย์หกศูนย์ หลักๆก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นเคสสีชมพู ส่วนจอก็จะเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอส ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ ที่ผมจัดมาให้น้อง
A few moments later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แม่กับน้องไม่อยู่บ้านด้วย ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ก็เข้าทางพอดี เดี๋ยวผมนะครับก็จะยกคอมนี่นะครับ ไปประกอบให้ที่ห้องน้องรอไว้เลย โอเค ก็เดี๋ยวไว้ไปดูกัน รอดู react น้องว่าน้องจะดีใจไหม รู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย อืม เพราะว่าผมก็ไม่ได้บอกใครเลย มี มีบอกแม่ แต่ว่าไม่ได้บอกน้องอยู่แล้ว อืม ก็เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ ไปกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ขอยกของไปประกอบให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลย ตอนประกอบเสร็จ สวยมากบอกเลยสีชมพู ผมเองยังอยากได้เลยอะ ไปข้ามไปเลย เจอกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ประกอบคอมให้น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับผม มา หนึ่ง สอง สาม พิง นี่ทุกคน เดี๋ยวเอาเก้าอี้ตัวนี้ออกก่อน พิง นี่ โคตรสวยทุกคน ดูดิ เฮ้ยผมยังอยากได้เองเลยอ่ะ สีชมพูอ่ะ แบบเซตชมพู แต่ว่าเมาส์อะหาสีชมพูไม่ได้ แต่ว่าแบบเออน้อง request มา นี่ สวยงามมากทุกคน สายสายอาจจะรกหน่อยนะผมยังไม่ได้เก็บ บอกเลยยังไงก็ต้องถูกใจ เพราะว่าแบบ all in ชมพูเลยอะสุดยอดมีมีขาดแค่จอยังไงจอจอมันต้องเป็นสีดำอยู่แล้ว อืม ไปก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่น้องมาเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดู react น้องกันว่าน้องจะชอบไหม ไปเจอกันครับผม ข้ามไปเลย
One hour later.
ตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับน้องอีฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่คอมเมนต์ว่าอยากให้เปิดหน้าน้องอีฟอยากเห็นหน้าน้องอีฟเนี่ย วันนี้ผมก็มาจัดให้แล้วนะถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวน้องสาวด้วยแล้วก็เอา อะไรสักอย่างหนึ่งมาเซอร์ไพรส์น้องด้วย อ่ะโผล่หน้าน้องอีฟหน่อย
อะไรอ่ะ
นี
ถ่ายอะไรอ่ะ
่ นี่น้องอีฟอ่ะสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีกล้องก่อน
ถ่าย ค่ะ
เออนี่ก็น้อง Eve Channel นะครับผมก็ ยิงเราสองคนก็เป็นพี่น้องกันแท้ๆเลยนะอืม แต่ว่าวันนี้ พี่ไอซ์มีเซอร์ไพรส์นะรู้ป่ะเนี่ย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ละ
อยากนะ
อยากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา
และอะไร ไปไหนอ่ะ เออไปไหนอ่ะ
มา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  ปิดตาครับปิดตาเปิดประตูเปิดประตู หาลูกพี่เจอไหม ปิดตาครับปิดตา
ไม่เห็นอะไรเลย
หนึ่งสองสามชิง <laughs> พี่กีทำไมแล้วเอ้า
เอาเถอะนะเออกิฟต์เถอะ
เป็นไง
ดีใจ ดี
นี่นะครับทุกคนนี่ก็คือน้องอีฟ ที่ทุกคนอยากเห็นนะครับผมใน นี่ดูดู เป็นไงถูกใจไหมเนี่ยชอบไหมเนี่ย
ชอบมาก ชอบมากนั่นแหละ
จริงเหรอ
ใช่
เป็นไงชอบไหมสีชมพูแบบเนี้ย นี่แบบพี่ไอซ์ไปหามาให้เลยนะเว้ย
ชอบ
เจอสีชมพูพอดี เนี่ย รู้ไหมทั้งหมดนี่กี่บาทเนี่ย
ไม่รู้
ทั้งหมดนี่ห้าหมื่นนะเนี่ย
จริงอ่ะ
เออเกือบถึงนะเกือบถึงห้าหมื่นอ่ะ
วิ สวยจังเลย
ไหนหานี้ใช้ใช้เป็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่เป็น
จริงเหรอใช้เป็นจริงเหรอ
จริง
เนี่ยมองกล้องเลยให้คนดูคนดูอยากเห็นหน้า Eve Channel เนี่ย เอ
อยากมาดูกับเขาสวยค่ะ
๊ <laughs> ไหนลองลอง ลองเปิดคลิปแบบ Eve Channel ดิ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะวันนี้เราก็จะมาทำอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
อ่านี่คร่าวๆทุกคนเผื่อทุกคนไม่เชื่อ นี่นี่
ไปดีกว่า
ไปไหนแล้วเอ้าไหนไหนใช้เป็นอาทำดิเล่นลองเล่นดิอ่ะ
มีเน็ตใช่ไหม
มีแล้วเสียบแล้วเสียบให้หมดแล้วจะเล่นอะไรอ่ะจะเล่นอะไร
ใช่นี่หรือเปล่าเออใช่นี่แหละ
อะไรเหรอ
ลืม ลืมเอารูปมาเอ้า
อะไรอีฟใช้ Photoshop เป็นได้ไง
อืม
จริงเหรอใช้เป็นได้ไง
ครูสอน
จริงเหรอครูสอนแล้วเหรอ Photoshop อ่ะ
อ่า
สอนไวนะ
ลืมเอารูป
ไหนลองลอง test หูฟังสิ
เราหารูปไม่
ได้ยินเสียงไหม
มัน ยังไม่ได้มี
ไหนไหนลองเปิด
นี่คืออะไรไม่เหรอ
ใช่ ไม่เอาไว้ cast เกมไง ไหนลอง search ดิ Eve Channel ขึ้นไหมเนี่ย นี่ Eve Channel เล่นเกมซากุระ
ฉีดวัคซีนเหรอแต่มัน
ได้ยินเสียงปะ
อืม
พี่ไอยังไม่ได้ test เลยอะเสียงเป็นไงบ้างดีปะ
ดี
เฮ้ยจอจอชัดแจ๋วเลยทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู อ่านี่ Eve Channel นะไหนเข้าไปดูช่องพี่ไอบ้างดีเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่ผมปล่อยคลิปไอ้นี่นะปล่อยคลิปที่ นั่งคุยกับพ่ออ่ะ พิมพ์เป็นว่าใช้ใช้คล่องอย่างเนี้ย
เป็นสี่แต่ไม่คล่อง
นี่นะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการ อัปเกรดช่องของน้องนะครับ เพราะว่าน้องจะได้แบบคุณภาพช่องจะได้อัพระดับขึ้นไปอีกภาพจะได้คมชัดไหนปุ่ม อี เอส ซี นี่ไว้ทำอะไร อี เอส ซี
ไม่รู้
อ้าวแล้วบอกใช้เป็นไง
ก็ใช้เป็น
อะไรวะทุกคนถามว่า อี เอส ซี เอาไว้ทำอะไรยังไม่รู้เลย
ใช่ไม่รู้จริงๆไม่รู้
<laughs> เรื่องวุ่นๆเรื่องวุ่นๆของเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นหัดใช้คอม
ก็ไม่ ก็ไม่
เนี่ยถ้าถ้าสมมติปลด Caps Lock ไฟตรงนี้จะขึ้นดูสิ
เออเห็นเลย
<laughs> นี่ไฟตรงนี้จะขึ้นแต่ว่าเนี่ยถ้าถ้าสมมติกดอีกทีนึงอ่ะเห็นว่าไฟหายแล้ว
เออ อ่า
ก็คือปิด
อ่า
เออแต่ว่าไม่ต้องไปใช้ไม่ต้องมายุ่งหรอกก็ใช้ปุ่มชิปเอาการที่จะพิมพ์ตัวข้างบนอ่ะ เออสมมติอ่ะสอฤษีใช่ไหมก็กดชิปแล้วก็กดเนี่ยสระอาสอฤษีข้างบนก็กดแค่นั้นแหละ
อ่า
อืมก็แค่นี้
อ่าไม่มีอ่ะ
โอเคทุกคนก็ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมว่าจะออกไปกินข้าวกับแม่กับอีฟเนี่ยแหละอืม ก็เดี๋ยวไว้ อี พี หน้าเดี๋ยวมาสอนอีฟใช้คอมกันดีกว่าวันนี้ก็ได้มาเซอร์ไพรส์คอมกับอีฟแล้วก็เปิดตัวโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ Dream Project ด้วยแล้วก็ให้ Eve Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ Dream Project ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเอ๊สวัสดีครับ อันนี้ปิดดิปิด
เป็นยังไงอ่ะนี่เหรอ
<laughs> ไปสวัสดีคนดูสวัสดีคนดู
แค่
ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
มัน มัน
ไปละไปจริงๆแล้วไปจริงๆแล้วนะ
เออ
อ่ะปิดดิ <laughs>
ใช่ไหม
ไปแล้วอยู่นี่เดี๋ยวพี่ไอปิดเองโอเคบ๊ายบาย